เฮ้ยแล้วแล้วแล้วตอนสวน โอ้ยเอาเอา เอาเอาเอา คุณน่ะ โอ้พี่น้องละคุณ ตักบ่ ตอนสวนโผดโผอุ้ยคุณกำนึง โอ้ กระเทียมป่า กระเทียมป่าทั้งนั้นเลย เห็นปะ มันเบิดเลยคุณกระเทียมป่า คุณ ยาวพุ่นพูนพี่น้องพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นไปพูน พุ่นละพุ่นละพุ่นละพุ่นเป็นร่องน้ำเด้อค่ะพี่น้องนี่ แม่นพุ่นไปพุ่นไปพุ่นแม่นอีกเด้อพี่น้องพุ่น พุ่น ไปพวกเจ้าวันสีดำแนวสิว้ายบ่ดับค่ะมาหาเก็บเอาโลด พุ่น มีคนกินพุ่น สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้าเดี๋ยวเด้อเปิดเสียงไมค์กันดีใจดีใจ <laughs> ได้มาเก็บกระเทียมโดยมีตะกร้าแล้วก็มีดค่ะพี่น้องค่ะมีดพกพามันด้วยนี่มีดมีดอืมมันจะได้เยอะๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาจ้ะพี่น้องค่ะ ป้าติโตที่ถัง <laughs> กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยพี่น้องพูดน่ะแม่นหมดเลยนะจ๊ะยาวไปนู่นกับพี่น้องค่ะเออบดำแนวดอกกับพี่น้องมามามาเก็บไปนะ อ๋อ มีเวลาก็ผมหาเก็บเอาหมดเลยถ้าว่าแต่ว่าข่อยบ่มีเวลาพามา มันไก่บ้านเด็กน้องลงเขามาเด้ เอา เปล่าเด้ เปล่าตลอดสาย นะ นอนนี่กันปะ โอ้ยแล้วพี่น้องแล้ว เด้อเงานี่ไงค่ะ ไม่หยานะพี่น้องไม่หยาไม่ใบไม้โอ้แล้วแล้วแล้วว้าว ใหญ่คัก อ่อนสิซ้อนต้นกระเทียมป่าน้ำข่อยบ่พี่น้อง โอ้ยอวบมาอันกันนางมาช่างอวบตกใจ ว่าเสียง นึกว่าเสียงสัตว์ป่า สัตว์ป่ามักมากินค่ะ โอ้พี่น้องละคุณตักบ่ ตอนสวนปวดโผอุ้ยคุณกำนึง โอ้ ใส่ตู้ไว้พี่น้องว่าจะกินได้หลาย เออคุณน่ะกำใหญ่วะ กระเทียมป่า กระเทียมป่าทั้งนั้นเลย <laughs> เอาละพี่น้องคะสาวเดือนได้หลายแล้วเออได้เต็มตะกร้าแล้วเออบ่มีหมองใส่แล้วเนาะ อาจจะเอาตะกร้ามาหน่อยโพดที่จังใดก็บ่รู้นะ <laughs> ความโลภของมนุษย์ <laughs> ก็ละจ้ามาคลิปนี้ของสาวเดือนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมกันได้ด้วยจ้ะเด้อกระเทียมปลาทั้งนั้นเลยมันเบิดมันเบิดมันเบิดพี่น้อง เอ้ยบ่ดำแนวดอกพี่น้องค่ะเฮ้ย มาผู้ใดอยากหูตำแหน่งมาเอาโลดมากรองมากรอง จ้าจ้าเต็มหมดเลย ไปจ้ากลับบ้าน